สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวนาพานิจรค่ะ เอา
กินนมให้ปวด
มื้อนี้สาวนาสิพาพี่สาวไปเก็บผักบุ้งนะคะเสียไป
เก็บผักบุ้ง
สิอันเอาไปกินกับข้าวปุ้นค่ะ
จาก
มื้อนี้สาวนากับพี่สาว จะทำขนมจีนนะคะ นักเอ๋ยเนาะ
ทำขนมจีน
ปีเปอร์ครับ <laughs> ปีเตอร์ครับ มาด้วยนะคะ เว้ยแดดกระห้อนพี่น้องขณะนี้กับเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งค่ะ
เอาขึ้นมาเลย
อะไรลูก เป็นไรมาเร็ว
มามามา
มาเร็วมาเร็ว ขณะนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ป่าที่ปล่อยไว้ในสระก็ขึ้น หลายแล้วพี่น้องค่ะ ถือกล้องไปทั่วที่กับน้อง นี่ น้ำสระขึ้นหลายแล้ววันนี้ห้าสิเอาผักบุ้งได้จังได ป้าดเอ้ย
น้ำก็หลายแล้วหรือ
น้ำไหลแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตกเนาะค่ะ บัดนี้น้ำมันขึ้นมาหลายแล้วบัดทีนี้สิลงบ่ได้เด้บัดทีนี้ ตั้งแต่ปล่อยป่าก็ยังบ่ทันได้ลงมาเกลือป่า ได้เกลือป่าอยู่บ่มีแต่เอื้อย มีแต่เอื้อยลงมาค่ะพี่น้อง วันนี้สิให้เอื้อยเด้บัดนี้ สิลงจังไดล่ะเอื้อย ลึกบ่นี่ฮะ เอื้อยลงแล้วเอื้อยก็เกี่ยวออกมาบ่บ่ต้องเอาหลายประมาณกำหนึ่ง
หาลองลงมา ก็หลับลง
ลงยากแล้วพี่น้องเอ้ย ทำไมมีบ่นี่
มันบ่มีบ่ไปลวกเนี่ย
ไม่มี
ไปลวกกินกับ ตำบักหุ่ง
หุ่นไปเอากอนในสวนพุ่นกว่าในสวนปู้ในสวนอีก ในสวนนั้นมีหน่อไม้อีกอยู่ หน่อบักไงปีโป้ดีโดห้ามไป
ไปสวนมันมีหน่อไม้อยู่แหละ
นะคะ
โอ้ต้นน้ำ
สานาคือบ่ลงมาดิ สานาอาบน้ำแล้วค่ะพี่น้องเลยบ่ลงเด้
ผักบุ้งครับ
พี่สาวยังไม่ได้อาบน้ำ มันลึกมากไหมมันไม่น่าจะลึกมากนะ เอ้ย มันบ่ได้ลึกหรอมั้ง มันมีเอ็นเกี่ยวอยู่ไหมบ่มีเอ็นเกี่ยวอ่ะ <laughs> อยากได้ผักบุ้งดิจะเอื่อยลงดิ เอื่อยยังไม่ได้อาบน้ำให้เอื่อยลง หรือเขาสิเอายอดน้อยๆแถวข้างเทิงนี่ให้เอื่อยแต่ว่าย่านหมาเหี่ยวใส่เด้อเบาดอก ปลาปลาเรามันออกบ้างไหมน่ะ กระชังอยู่ที่เดิมไหมเนี่ย
เอาไปลูกมองโต้งก็
บ่ แต่ว่าน้ำมันท่วมขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเนาะ
เออ
เอ๊ะก็ดึงรากมันมาเลยก็ได้ไหมผักกระเฉดเอาด้วยนะ ถ้าเจอผักกระเฉดก็เอาด้วยถ้ามันยอด ถ้ามันยอดมุกก็เอาอยู่ แดดนะคะพี่น้องโอ้ยแดด มื้อนี้แดดแห้งแห้งเลยค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปหน้า บรรยากาศเราว่างเนาะค่ะมื้อนี้เนาะว่าง อ่ะเบิ่งพี่สาวเก็บผักบุ้งเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สิไปเฮ็ดขนมจีนสู่พี่น้องกินเด้อค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปเจอกันตอนทำขนมจีนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ สาวนาสิลองกินยอดผักไห่เบิ่งเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นยอดผัก ผักอิหยังยอดมะระขี้นกไหมคะ เนาะค่ะเนาะ สาวนาบ่เคยกินจากเทื่อหรอกค่ะเคยกินแต่เม็ดมัน แต่เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเนาะค่ะ นี่สวน ข้างบ้านเฮาเอง แม่ไม่ได้ไปไหนนะลูกมาเลย เก็บผักตรงนี้ครับ นี่เนาะค่ะ ยอดกำลังงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกใส่มันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิลองกินเทื่อแรกเลยค่ะ ชนะพาชมสวน ว่าแม่น ฟึบนี่ผักอันนี้ก็งามงามพี่น้องผักอีลู อันนี้ก็คอกงัวนะคะ ไปเก็บผักกันต่อเดี๋ยวสาวนาสิฟ้าไปเฮ็ดน้ำขนมเส้นนะคะ ซื้อพี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสาวนาเก็บผักยอดมะละแล้วสาวนาก็สิ ไปทำนะคะ สาวนาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาปลาค่ะมื้อนี้ แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปกินกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับสาวหน้ากับพี่สาวอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ
มากิน
มื้อนี้สาวหน้ากับสิพา
กิน
มากินขนมจีนคือเก่าค่ะ เพราะว่า ไปดำหน้ามาสองมื้อเนาะเออบ่แม่นสองมื้อ ไปแซมหน้ามาเนาะค่ะแล้วก็อันได้พักผ่อนอยู่สองมื้อ ก็เลยคิดอยากขนมจีนหลายมื้อแล้วล่ะค่ะก็เลยบ่ทันได้กินก็เลยมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสกินเนาะเพราะว่ามันหายเจ็บหายเมื่อยตัวสักพักหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่ามันเมื่อย
ลูกป้าแคมนางใหญ่
ค่ะค่ะ ขนมจีนนะซื้อมา แล้วน่าซื้อมาก แต่ว่าเรา ทำเองเนาะโอ๊ยตายแล้วไก่อย่าไปกัดไก่แม่ลูก ข้าวเจ้า กินไปรอบนึงแล้วค่ะ พอดีมื้อนี้หยุดไปก่อนเนาะหยุดหยุดไปสองมื้อเพราะว่า พี่สาวอันอีกคนนึงไป ไปเก็บเห็ดเพาะค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปแซมหน้าอีกทงนึงเนาะหน้าทงขี้หมู มื้อนั้นไปแซมหน้าอย่าไปกัดไก่เด้อลูกนั่นเอาอีกแล้วไปแซมหน้าพี่น้องฝนตกค่ำ ฝนตกค่ำ บัดนี้ฟ้าก็ลงไหมพี่น้อง โทรศัพท์ก็อยากจะเสียนิดนึงบ่รู้สิได้ยินบ่ หม้อบักใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม กำลังเฮ็ดขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ขนมจีนน้ำยาปลาค่ะมื้อนี้น้ำยาปลา น้ำยาปลา มันมีผิด ผิดพลาดตรงที่อัน ผิดพลาดตรงที่ว่า ลูกชิ้นปลาเนี่ยมื้อนี้มื้อวาน มื้อวานซื้อมาจาก ตลาดนัด ปกติบ่เคยซื้อจากตลาดนัดเด้ค่ะพี่น้อง ปกติสาวนาสิซื้อจากอันโลตัสเนาะค่ะ ลูกชิ้นปลาแท้บัดนี้มื้อวานซื้อจากตลาดนัดมาเพราะว่ามื้อวานสาวนาไปตลาดค่ำแล้วประมาณทุ่มหนึ่ง บัดนี้ ก็มาใส่ตู้เย็นไว้เลยเด้อค่ะมาฮอดจากตลาดแล้วก็มาใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่าบ่ได้ไปตลาดตอนเช้าเนาะค่ะเนาะไปตอน ไปตอนแลง บัดนี้ เอาใส่ไว้จั่งใดจั่งว่า เช้ามาเหนียวอึ้งตึงอยู่บัดนี้สาวนาก็ล้างน้ำเกลือล้างสองสามน้ำก็ลองชิมเบิ่งเนาะบ่กล้าเอาใส่เนาะค่ะ มันส้มอีหลีค่ะพี่น้องมันเสียไปเลยก็เลยบ่ได้ใส่ลูกชิ้นปลาเลยมื้อนี้บ่มีลูกชิ้นปลาเลยเด้อ เพราะว่ามื้อนี้บ่มีรถไป มาค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ
นี่ค่ะพูดมากค่ะ
ก่อนสิมากินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้สาวนากับพี่สาวหน่อยนะคะ บัดนี้ มื้อเช้าก็ชวนพี่สาวไปเก็บผักบุ้งเด้อค่ะนี่เด้อผักบุ้งที่เก็บมาเนาะค่ะเนาะผักบุ้งสดก็มีผักกระเฉดพร้อมเนาะค่ะ อันนี้สาวนาก็บ่เคยกินผักอันนี้เด้อแต่ว่าเก็บมานิดนึง มาสิลองกิน ยอดผัก ยอดผักอะไร
ผักไห่ เมื่อผักก็ได้
ยอดยอดผักไฮบ้านเฮาเนาะค่ะ
ผักไห่บ้านเรา
ไล่เบาๆห้ามกัดไปไปไล่ไป อันยอดยอดมะระขี้นกเลยค่ะพี่น้องเออคนไทยสิเอิ้นยอดมะระขี้นกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีผักกระเฉดน้ำ เอื้อยเก็บบ่เป็นพี่น้องหนูเคยสอนเอื้อยอยู่ว่า ให้เด็ดเอามาเบิดเลยน้องสิเอาผ้าอ้อมมันออกเองแต่เราอะเด็ดเอาแต่หม้องปลายมันมา เห็นบ่ นี่ นี่เด็ด
แล้วก็เป็น
ได้แต่ปลายเคยบอกแล้วว่าให้เด็ด เคยบอกแล้วว่าเด็ดมาเลยยาวๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวน้องสิเอาอันขาวๆออกเอง จังซี่นะเราก็ได้มาส่ำนี้นี่ เย้ หลายอยู่มันฝนตกนะค่ะฝนตกก็เลย หลายเนาะมันมันบ่แม่น
หลาย
ก็บ่แม่นว่าหลายปานใดดอกแต่ว่ามันก็ยาวแล้วนะมันมันยาวเนาะมันขึ้นมายาวๆ ตีนไก่โลนึงกินเข้าไปจ้ะ มักตีนนี่ยายพี่สาวชอบตีนนะคะ
ชอบกินตีน
อืมมีหมักสตอนำพี่น้อง
ไม่กินน้ำกันพี่น้อง
มีแต่แนวเหม็นๆผักอันอิหยังก็เอื้อยผักชะอม
ผักกระอม
อืมนี่เด้อขออนุญาตใส่มืออีกคือเก่าล่ะ
เขาเอื้อนผักขา
เพราะว่ากินกันอยู่สองคนพี่น้อง บ่มีไผอยู่บ้านนี่ค่ะ อยู่อยู่แม่อยู่อยู่ค่ะแต่ว่า แม่ยังบ่หิวข้าว แม่แม่สาวนา แม่ยังบ่หิวข้าว อืม จืดบ่เอื้อย จืดบ่ เดี๋ยวจะเป็นน้องชิมหน่อย อืมพอดีไม่จืด ไก่หลายหลายพี่น้อง เสียงไก่ ลูกชายจัดการปิโป้ดิโดจัดการไก่เร็ว ห้ามกัดมันตายนะลูกไล่มันเฉยๆนะครับ ไปเร็ว
ไปเข้าบ้าน
ไปไล่ไก่เร็ว ใครอยากกินลูกชิ้น กินน้ำกันนะคะพี่น้อง ของมักกับฟ้าวกินเลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วไปอยู่อั่น ไปอยู่ประเทศนอกมันก็สิได้ซื้อเส้นขนมจีนกินเนาะ ก็สิได้ซื้อขนมจีนแห้งต้มเอา เดี๋ยวเบิดโควิดนี่เราก็พู้นล่ะไป บรรยากาศอยู่เมืองนอกพู้นล่ะค่ะบัด ก็สิทิ้งพี่สาวไปแล้วบัด ก็สิเจอแต่สาวนาคนเดียวสิบ่ได้เจอพี่สาว
เห็นพี่สาวไป ประเทศนอก
คันบ่เจอโควิดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิได้ไปตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะ เพราะว่าแพลนสาวนา สิได้ไปแต่งงานอยู่พู้นเนาะเดือนกุมภา สาวนาแต่งงานอยู่นี่แล้วเดือนมกราแต่งอยู่บ้านเรา มกรา เมื่อมามกราปีนี้แล้วค่ะ มกราปี หก หกหนึ่งหรือหกสองเนี่ยหกสอง มกราหกสอง จังแบบบ้านนอกเราล่ะค่ะ เดี๋ยวสาวนาสิเอาคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ คันบ่มีคลิปลงหวะ <laughs> อืมหอน แซ่บบ่ บ่กินผักเลย ลองกินผักหอมเปรย์เบิ่งดูนะ ผักเปรย์ อืม ไก่อีกแล้ว เดี๋ยวลองชิมบ่ เทื่อแรกของสาวนางของสาวนางลองชิมให้พี่น้องเบิ่งมันสิแซ่บบ่ มันขมๆอะค่ะแต่ว่า เคยกินอันลูกมันน้อยๆแต่ว่าอันนี้มันสิขมกว่าบ่
กินรูปน้อย
อืม จักสิขมหรือสิแซ่บจั่งใดบุ ลืมเทสก่อน <laughs> อืม ขม
เชื่อมั้ย
ขมแห้ง ขมแห้งกว่าหมากมันละเอียด แม่น ขมค่ะพี่น้อง ขมแห้ง เห็นแต่อัน
ให้ลองกิน
อันนี้แซ่บเนาะ เห็นแต่เขากินเป็นตาแซ่บ แต่บ่ได้บ่ผ่าน อันน่ากินบ่ได้เลยค่ะ
ไม่ขมค่ะ
ขมแห้ง อืม เอาให้กินด้วยผักบุ้ง กินก่อน แซ่บพี่น้อง
นี่ผักกระอม
เห็ดเผาะกำลังออกค่ะพี่น้อง พี่สาวอีกคนนึงไปเก็บเห็ดเผาะ
ไปเก็บเห็ดเพาะน้ำบ่
เขาบ่ให้ไปนำค่ะ พี่สาวบ่ให้ไปนำบอกว่าขึ้นภูเด้ จอดรถไว้ไกลเด้อหั่น เขาน่าเลยว่ามันสิย้านหยัง สาวน้าก็ขึ้นภูไปคือกัน แต่ว่าเขาบ่ให้ไปนำเขาไปตั้งแต่ตี ห้าบ่
ที่ห้า เฉพาะ
แต่ที่พูด
เมื่อวานนี้จะได้ ได้ก็หอหลาย
จานที่สองด้วยค่ะพี่น้องบ่แม่นจานที่สองอันหัวที่สอง เอาแล้วค่ะบัดนี้ ก็กิน มาทักทายพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะ มาทักทาย มารายงานตัว ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวนากับพี่สาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย น้องโดนยิงเนาะ โอ้ย น้องถอดเสื้อแล้วน้องลืมเอา ห่อนพี่น้อง กินไปกินมากเหงื่อแตกเผ็ดไร
เผ็ดนะคะ
น้ำยาปลาไหมคะ มาแม่
แค่นั้นแหละ
ค่ะ ให้สาวนากันมาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ น้ำยากะทิอัน น้ำยาปลาสาวนาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่า น้ำยากะทิมันสิเอาไปผัดแต่ว่าน้ำยาปลาบ่ได้ไปผัดเนาะค่ะก็เลยนำมา จนได้กินข้าวนำ โอ้ยโทษ จานที่สองแล้วค่ะไปละบ๊ายบาย
บาย